สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ งานช่างเทิดค่ะ เสริมเหล็กเสริมสองเส้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็มัดท่อค่ะ ท่อ PVC ใส่ ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลูกต้นไม้ก็เสร็จแล้วจ้า เทิดขึ้นไปทำอะไรข้างบนกับน้องคิงค่ะ ช่างเทิดกับน้องคิงขึ้นไปมัดผ้าใบเนาะค่ะ มัดผ้าใบ โอ้ยฟ้ามืดฟ้า แข่งกับฝนอีแล้วมื้อนี้สิแล่นหนีฝนอีแล้วบ่มื้อนี้ มาอีกแล้วค่ะนู่น ก้อนดำทุ่มมาแล้วค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว ฝนก็มาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้วจ้า ทำงานแข่งกับฝนอีกแล้วจ้าวันนี้ช่างเทิด ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ตกอีกแล้วจ้ะโอ้ยฝนตกพอดีค่ะ พอดีแล้ว เสร็จพอดีฝนตกเลยค่ะ เฮ้ยลม ลม ลมมาแล้ว อัปเดตการทำงานของทีมช่างค่ะ ทำทุกอย่างค่ะทีมงานช่างเทิดค่ะ รับงานทุกอย่างค่ะทำได้ทุกอย่างค่ะ งานเหล็กงานไม้อะไรได้หมดค่ะ ปลูกต้นไม้ก็ได้เด้อค่ะเด้อติดต่อได้ค่ะ มืดอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว มัดผ้าใบขึ้นเนาะค่ะ กันฝนค่ะ กันฝนสาด เอาดีๆนะช่างเทิดนะ ไม่ใช่มัดแล้วลมพือวับมาได้ <laughs> ป๊าดเสียงฝนบ่นะ แม่นบ่โคบๆนะ ฝนมาแล้วจ้ะ น้องอื้อๆมาแล้ว
มา สองเขาเชิงเล็กนี่เลย
ตัวนี้เลยบ่
มาเจาะเชิงเหล็กเลย
ตกแล้ว ตกแล้วคิงเอ๋ย <laughs> แข่งกับฝนนี่ละมื้อนี้ ฝนตกแล้วจ้า คิงว่ามีมักหอนค่ะ คิงว่ามักเย็นๆ จัดมาเลยเย็นแท้
แห้งแห้งจริงๆเลยล่ะ
<laughs>
แห้งเย็นแห้งแข็ง
เย็นแท้เลย ไม่ว่าแต่เย็นแล้วฮอดเปะพู้นแล้วบาดนี้ <laughs> ขัดตกแห้งฮอดเปะ เสร็จยังจ๊ะ เสร็จแล้วเหรอ ไปตั้งเสา นี่ค่ะ <coughs> เหลือนี่ค่ะงานสุดท้ายค่ะเนี่ย ตั้งต่อไหมเนาะค่ะเนาะ รอให้ช่างเทิดมาก่อนค่ะ ฝนก็ตกค่ะ ฝนก็ตกเพราะฝนบาดนี้โอ้ย เอ็ดงานแข่งกับฝนนี้แล้วค่ะวันนี้ <laughs> ชุ่มเย็นค่ะ ค่ะ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ โอ้ยตกแรงเลยค่ะคุณน่ะ ฝนตก ฝนก็ตกค่ะ ฝนก็ตก ค่ะทำอะไรไม่ได้ต้องรอฝนหยุดก่อนค่ะ ฝนตกค่ะโอ้ ค่ะฝนตกก็ไม่หวั่นค่ะ
ปล่อยฮอดเกาะหนึ่ง
ทำงานต่อค่ะเอา ค่ะยกไม้แล้วค่ะ ชึบ เอาตอนบ่ายก็ยืนให้เป็นกำลังเจอคือเดียวแล้ววะ <laughs> ยืนให้เป็นกำลังใจจ้า
ช่างเทิดนี่มีเมียได้เป็นโหลเลยดิ
<laughs>
ครับแค่นี้
เม็ดมันปูกันพอดี
ไปหาประตู
กันพอดีพอดี ตรงนี้ว่ามันเลยเสีย
ค่ะเสร็จแล้วนี่ค่ะ แบบแน่นถาวรค่ะ
ควักปานบ้าเลยถ้าคนไป